เป็นยังไงคะทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าขี้คุยเนาะ ก็เลยต้องเอาหลักฐานมายืนยันต้นคลิปค่ะ ตามภาพที่เห็นเลยก็คือช่องแรกเดือนที่แล้วยังไม่มีรายได้นะคะ แต่เดือนนี้เขามีรายได้แล้วก็คือเป็นรายได้ของ YouTube เดือนแรก ตีเป็นเงินไทยนะคะ 150,000 บาทค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่เหมือนพวกเราเลยนะคะ แล้วเป็นยูทูบเบอร์ที่มีอายุ 60 ปีแล้วด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่เข้ามาดูนะคะ ที่หนูกำลังพูดถึงพี่นะ ก็ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ แต่หนูจะไม่พูดถึงว่าพี่เป็นช่องอะไรแล้วกันเนาะ เพราะว่าหนูจะเอารายได้มาเปิดเผยให้กับเพื่อนๆยูทูบเบอร์มือใหม่ ให้เขามีแรงใจว่า เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะ เขาจะต้องมีวันที่เหมือนพี่ เหมือนหนูก็เหมือนกันค่ะ หนูก็ยังคิดอยู่ทุกวันว่าหนูอยากมีรายได้เหมือนพี่จัง หนูอยากมีคนตามเหมือนพี่จังเลย อยากเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ที่ประสบความสำเร็จเหมือนพี่จังเลย เพราะฉะนั้นจะขอยกตัวอย่างพี่ เพื่อเป็นแรงผลักดันให้กับยูทูบเบอร์มือใหม่เหมือน พวกเรานะคะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ ต้องขอก้มมองคอมพิวเตอร์ไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องเวลาเนาะ ลูกสาวค่ะ ขอโทษทีนะคะ มีอะไรคะลูก
You make the best food ever.
จ๋า โอ้ thank you มากเลยค่ะ ไปนั่งกินค่ะลูก ไปนั่งกินนะคะ ยำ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  <laughs> ขอโทษค่ะทุกคน มีโฆษณามาคั่นเนาะ โฆษณาขายของมาคั่นค่ะ โอเค คือเริ่มจากเมื่อ 8 เดือนที่แล้วนะคะ เมื่อ 8 เดือนที่แล้ว เราสองคน เป็นเพื่อนกันทาง Facebook แล้วก็เหมือนกับที่ทุกคนรู้ๆกันเลยค่ะว่าบางทีเวลาเราทำเฟซทำ YouTube เราก็ต้องเอาไปแชร์ที่ Facebook แล้วทีนี้ก็มีการทักกันระหว่างเราสองคนว่าโอเคพี่หนูทำช่องนี้อยู่นะ พี่ทำช่องนี้อยู่ ช่วยติดตามให้หน่อยนะประมาณอะไร เหมือนที่พวกเราทำกันนะคะ ก็คือว่าฝากช่องเนาะ เป็นการฝากช่องว่าฝากช่องหนูด้วยนะคะ ฝากช่องพี่ด้วยนะคะ พอทีนี้เราเริ่มฝากช่องของกันและกันแล้ว พี่เขาก็เริ่มถามว่า เขาอะอายุมากแล้ว เขาตัดต่อไม่ค่อยเป็น มี แอปอะไรในการตัดต่อไหม เราก็บอกเขาไปนะคะว่าโอเคแอปนี้แอปนี้นะคะ ตัดต่อแบบนี้นะ แล้วก็เหมือนกับว่าแนะนำในสิ่งที่เราแนะนำได้ ทั้งที่เราก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ในเมื่อเขาถามมาเราก็บอกไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ลงคลิปค่ะทุกคน ลงคลิปที่มีความยาวประมาณ 58 นาทีค่ะ ตอนนั้นเรามีคนตามอยู่ 500 คนนะคะ แต่ว่าของพี่เขาอ่ะมีคนตามประมาณ 200-300 คนเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าพี่เขาทำมานานแล้ว ทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรเงี้ย ตามสไตล์ผู้สูงวัยนะคะ ทุกคนพูดตรงๆเนาะ พอเราเห็นเขาลงคลิป 58 นาที เรารีบส่งข้อความไปหาเขาเลยค่ะ แล้วบอกว่า โอ้โห พี่ ลงคลิปยาวขนาดเนี้ย แล้วใครมันจะไปดู ใครมันจะไปฟังล่ะพี่ มันยาวเกินไปนะ พี่ต้องตัดเป็นตอนๆ แบบว่าตอน 1 ตอน 2 ตอน 3 เพราะว่าถ้ามันยาวเกินไปจะไม่มีคนฟัง นอน มีการไปบอกเขาอีกนะคะทุกคน มีการไปบอกเขาแบบว่า โอ้โห พี่เดี๋ยวไม่มีคนดูนะ เพราะว่าเราด้วยความที่ว่าเราหวังดีไงคะ เราคิดว่าไอ้สิ่งที่เรารู้มามันถูกต้อง แต่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะทุกคน หลังจากพี่เขาลงคลิปนั้นไปแค่เดือนถึง2เดือนนะคะ พี่เขาก็เลิกทำไปเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับแกเริ่มกลับไปทำงานแล้ว เพราะว่าตอนที่แกทำเป็นช่วงโควิดค่ะ แล้วมันไม่มีรายได้ แกยังไม่เห็นรายได้ หลังจากนั้น2เดือน เราก็กลับไปดูช่องเขาอีก เราเลิกติดตามเขาไปแล้วนะคะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่า อ๋อ โอเค พี่เขาอายุมากแล้ว เขาคงเริ่มหมดไฟกับการทำคลิป ก็เลยไม่ได้ตามเขา แต่ว่าเราก็ยังกลับไปดูเขาว่า โอเค เขามีอัปเดตอะไรไหม ไม่อัปเดตอะไรเลย 3 เดือนค่ะ จนมีคลิปหนึ่ง คลิปที่พูดเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาลงไป 58 นาที อยู่ๆก็มียอดวิวค่ะ 1,200,000 แล้วนะคะ ตอนนี้นะ 1,200,000 วิวค่ะ ก็รีบแชทกันเลย โอ้พี่มันเกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยแบบว่าผ่านกฎการสร้างรายได้ อยู่ๆก็ผ่านอะ เหมือนพวกเราอย่างเงี้ย พวกเราผ่านแบบ โอ๊ย 998 999 รอให้มันขึ้นแต่ละคนแต่ละคนใช่ไหม ชั่วโมงการชมก็เหมือนกัน พวกเราก็ต้องรอ 3,000 3,000 ละ 3,500 ละ 3,700 ละ 3,800 ละ แต่ของพี่เขาตอนที่มันผ่านคืออยู่ๆพี่แกผ่านแล้วมีคนติดตาม อย่างสมมุติวันนี้เข้าไปดู 10,000 คน วันพรุ่งนี้วันถัดไปเข้าไปดู 20,000 คน วันถัดไปเข้าไปดู 30,000 คน มันขึ้นวันละ 10,000 คนผู้ติดตามเลยค่ะ แกก็ดังแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย แกก็งงมาก รีบเมสเสจไปหาแกให้รีบกลับมาทำ ให้มา เปิดการสร้างรายได้โดยด่วนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราผ่านกฎแล้วถึงเราจะยังไม่เปิดการสร้างรายได้นะคะ YouTube มันก็ไม่โกงเราเนาะ มันก็จะสะสมเงินให้เราไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ พอทีนี้แกมาเปิดการสร้างรายได้ เงินของแกเดือนแรกก็เลยเยอะอย่างที่เห็นเลยค่ะ เรามาเปิดไทม์ไลน์กันนะคะ เปิดไทม์ไลน์ไปด้วยกันเลยเนาะ ก็คือ พอหลังจาก คลิปของแกนะคะ 7 เดือนที่แล้วเนาะ แล้วแกหยุดทำไป แกมาลงอีกทีเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมานี้เองค่ะ แบบว่า เอ้ย ข้อความไปหาแกให้แกสมัครการสร้างรายได้ใช่ไหมคะ ก็คือแกผ่านกฎในวันที่มียอดผู้ติดตาม 50,000 กว่าแล้วค่ะ ทุกคนกว่าแกจะรู้ตัวว่าแกผ่านเนาะ รายได้มันก็เลยแบบ สูงมากในรายได้เดือนแรกค่ะ เอาตามที่ทุกคนได้เห็นไปต้นคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูตรงนี้อีกนะว่าเนี่ยรายได้เดือนแรกของเขาอ่ะมัน 150,000 บาทจริงๆ ไม่ได้พูดโกหก ไม่ได้พูดโอเวอร์ไปว่าโอ้โหให้คนหลอกให้คนเข้ามาดูคลิป ไม่เวอร์ค่ะ เป็นเรื่องจริงที่ <laughs> ไม่นะคะ
แม่จ๋า
จ๋า
เยดไม่เอาซุปหน่อย
ไม่เอาซุปไม่เป็นไรค่ะ
เยด
กินที่อะไร
กับไก่ Yada can eat all of it or Yada like Yada shop the fish กับ Yada shop the ไข่กับ Yada shop the cow Yada put soup in the cow Yada กินงำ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 
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ กินที่ยาดากินนะลูก กินข้าวให้หมดก็พอค่ะ รู้ไหมคะ โอเคค่ะ คุณเก่ง
Call it after.
โอเค <laughs> ขอโทษรอบที่2นะคะ ทุกคนโฆษณาเข้ามาขั้นอีกแล้วค่ะ โอเค พอหลังจาก แกผ่านกฎ1เดือนนะคะ แกผ่านกฎ1เดือนเนาะ แกก็เลยเริ่มกลับมาทำคลิปแล้ว ตอนนี้เริ่มกลับมาทำคลิป แต่เขาก็ยังทำ เขาเรียกว่าอะไร ปุ่มกดติดตามหรือว่าโฆษณาต้นคลิปอะค่ะ เหมือนที่พวกเราทำเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าช่องตัวเองอะ เราจะมี intro อะไรสวยๆ หรือว่า มีปุ่ม Subscribe ให้กดติดตาม แกทำไม่เป็น เราก็ หลังจากที่เขาดังขึ้นมาแล้วนะคะ เขาก็พูดขอบคุณเราในคลิปด้วย ก็มีคนมารู้จักเราจากช่องของเขาเยอะ เราก็เลยทำ intro ส่งไปให้เขาเพื่อเป็นการขอบคุณที่ อยู่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันมา แล้วถึงแม้ว่าเขาจะดังแล้วเขาก็ยังไม่ลืมเรา เราก็เลยโอเคทำ intro ส่งไปให้เขา นั่นแหละค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเรื่องราวของยูทูบเบอร์วัย 60 นะคะ ที่มีเงินเดือนเดือนแรกจาก YouTube 150,000 บาทค่ะทุกคน สำหรับพวกเรานะคะ มันจะต้องมี1คลิปแบบนี้แหละค่ะ ที่อยู่ๆก็ ปังดังขึ้นมาจนพวกเราแบบว่าเหวอไปเลย ทั้งที่เขาเลิกทำไปแล้วด้วยนะคะ เพราะเขาถอดใจไปแล้ว เขาอายุมากแล้ว เขาตัดต่อคลิปไม่เป็น วันนั้นเขาถ่าย ถ่าย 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 มีความยาว 58 นาที คนอย่างเราเนี่ย เราคิดว่าเรารู้มาก เรายังไปบอกเขาเลยว่า อุ๊ย มันยาวไป เนี่ย ยังมีข้อความการสนทนาอยู่เลยค่ะ มันยาวไปนะ พี่ต้องทำเป็นตอนๆ ดีนะ ที่เขาไม่ฟังเรา เขาก็ไม่ได้ลบออกนะคะ เขาก็ปล่อยไปนั้น ปล่อยไปอย่างนั้นแหละ ไม่เป็นไร แกก็กลับไปทำงานของแก เห็นไหมคะทุกคน 1 คลิปมันสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆเลยนะคะ แล้วก็ทุกวันนี้เนาะยอดผู้ติดตามของพี่เขานะคะ คือตอนแรกอะมันจะขึ้นเร็วมาก พอหลังจากที่เขาลงคลิปนั้นแล้วอะ มันมีคนไปดันคลิปเขาเยอะมากๆแล้วใช่ไหมคะ มันขึ้นผู้ติดตามวันละหมื่นวันละหมื่นวันละหมื่นเลยเนาะจนมาถึงประมาณช่วง 50,000 เนี่ยค่ะผู้ติดตามก็จะขึ้นประมาณวันละ 100อะไรอย่างเงี้ยวันละ100ก็เยอะนะคะสำหรับเราพวกเรานี่แบบว่าเอ้ยวันนี้ขึ้นคนนึงแล้วเฮ้ เอ้ยมาดูอีกวันนี้ขึ้น2คนเฮ้ยังดีใจเลยใช่ไหมคะของเขานี่ ช่วงแรกขึ้นวันละหมื่นเลย พอเริ่มเริ่มซาซาแกเริ่มคลิปมันเริ่มYouTube เริ่มไม่ดันแล้วไงคะเพราะว่าคลิปมันลงไป7เดือนแล้วอะไรประมาณนี้มีคนเข้าไปดูก็คือถ้าเป็นคลิปเก่า YouTube เขาจะไม่ค่อยดันแล้วเนาะ ตอนช่วงเดือนแรก2เดือนแรกเนี่ยเขาดันช่วยใหญ่เลยค่ะ ขึ้นวันละหมื่นวันละสองเอ้ยวันละหมื่นนั่นแหละค่ะเข้าไปดูวันละหมื่นฮะหมื่นวันนี้ขึ้นอีกหมื่นนึง โอ้ยขอโทษค่ะทุกคนพอดีมีสายเข้านะโอเคคือตอนนี้หลังจากที่มีผู้ติดตามขึ้นวันละหมื่นแล้วเขาก็ยังขึ้นอยู่นะทุกคนตอนนี้ก็ 56,000 ประมาณนี้ค่ะคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวทุกคนรู้ว่าช่องไหนเดี๋ยวจะตามไป <laughs> เดี๋ยวจะตามไปแบบว่ามีดราม่าเรื่องรายได้อะไรอย่างงี้เนาะอย่าไปดราม่าเลยค่ะทุกคนเพราะว่า ยูทูบเบอร์เนี่ยกว่าจะประสบความสำเร็จได้มันยากจริงๆเลยค่ะ เหมือนช่องเนี้ยช่องสะใภ้ UK อะสู้มานานค่ะสู้มา8เดือนกว่าจะผ่านมีเงินเข้าเดือนแรกแค่500เองค่ะทุกคนยังไม่ถึง500ด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับค่าเงินนะคะ คิดดูสิคะ ถ้าเขาประสบความสำเร็จเราต้องยินดีไปกับเขาเนาะช่วยไปดันเขาแต่อย่าไปดราม่าว่าอุ๊ย การที่เราไปดูเขาเนี่ยเขาได้เงินมันไม่ได้ได้ทุกเดือนหรอกค่ะทุกคนที่เขาได้เยอะเดือนแรกเพราะว่าเขาไม่ได้ไปเช็คเลยว่าเขาผ่านกฎแล้ว YouTube มันเลยสะสมมาให้ สะสมยอดมาให้นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเดือนแรกของแกเลยได้เยอะได้พุ่งกระฉูดมากๆเลยค่ะคิดว่าน่าจะเป็นแบบยอดรายได้ที่เยอะที่สุดเท่าที่เคยรู้มาเลยล่ะค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เดือนแรกก็ สำหรับ YouTube มือใหม่ก็ 3,000 นะคะ เยอะเนาะ 3,000 คือเดือนแรก 3,000 เยอะสุดเนาะใช่ไหมคะเพราะว่า เนี่ยเดือนแรกเพิ่งจะได้500ยังเบิกเงินออกมาไม่ได้เลยค่ะคือต้องทำต่อไปเพื่อให้ครบ100เหรียญเพื่อที่จะได้นะคะก็เลย อยากจะมาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะคะทำต่อไปค่ะทำต่อไปทำต่อไปทำต่อไปคลิปนี้ไม่ดังทำต่อไปคลิปนี้ไม่ดังทำต่อไปมันต้องมีสักคลิป แล้วก็ให้คิดเหมือนพี่เขานะคะ ให้คิดเหมือนพี่เขาว่าโอเคแกทำไปแกไม่สนใจแกไม่ได้ว่าอุ้ยต้องตัดต่อเลิศต้องตัดต่อดีแกเดินเดินถ่ายไป กล้องโทรศัพท์โยกเป็นคลื่นเป็นอะไรเลยค่ะ แกก็ยังลงอัพ ก็ยังมีคนไปดูแกเลยเนาะ ไม่เห็นจะมีใครไปโฟกัสเรื่องตัดต่อ ต้นคลิปก็ไม่ได้สวัสดีค่ะ ฝากกดช่องกดติดตามไม่ แกไม่ได้พูดเลยค่ะ ต้นคลิปแกมาถึงแกพูดเลยว่าเป็นยังไง เรื่องราวนี้มันเป็นยังไง ตอนจบแกก็บอกโอ๊ยมันยาวแล้วแค่นี้ก่อนกดปึ้ง แกก็ไม่ได้ฝากช่องไม่ได้ฝากอะไรเลย ก็ยังมีคนไป ตามได้เลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นความ perfect ความ 100% ความสมบูรณ์แบบมันไม่มีในโลกค่ะ
Mommy, what every time?
จ้า ทำไมลูก
เพราะว่า
โอเคค่ะทุกคนก็ขอโทษอีกแล้วนะคะ โฆษณา 3 ครั้งแล้วนะวันนี้ เอ้ย 3 ครั้งแล้วนะคะ มีโฆษณามาขั้นกลางนะคะ เพราะว่าต้องรีบถ่ายรีบแข่งกับเวลาค่ะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกดินแล้วต้องไปถ่ายในห้องแล้วเดี๋ยวหน้ามืดเหมือนคลิปที่แล้วอีกค่ะ ก็เลยเนี่ยเอาหน้ามารับตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะคะว่าเราต้อง ทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากและไม่ต้องคิดหวังดังด้วยค่ะ ทำไปมีความสุขที่จะทำคลิปไป มันต้องมีคลิปหนึ่งที่ เฮ้ย มีคนดู มีคนช่วยดัน แล้วก็มีคนมาตาม เป็นคนในกลุ่มของเรา อะไรประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องไปแบบว่า โอ๊ย ทำแล้วไม่มีคนดู ทำแล้วไม่มีคนตาม มี 10 วิว คลิปของช่องสะใภ้ UK มี 10 วิวก็ยังผ่านกฎมาได้เลยนะ ทุกคนยังมีเงินเดือน โอเค 500 บาทนี่มันอาจจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่า เดือนละ 500 บาทมีคนมา ออมสินให้เราทุกเดือนเดือนเอา 500 เดือนนี้ 500 เดือนนี้ 300 ออมเป็นเงินออมเงินฟรี เอาไหมคะ เราก็อยากได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่อย่าไปเครียด อย่าไปคิดอะไรมากค่ะ ให้ทุกคนทำไปนะคะ โอเค ไม่พูดอะไรมากแล้วค่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะโชว์แล้วค่ะ เนี่ย เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะ ของช่องนี้ที่เพิ่งผ่านสร้างรายได้ถึงแม้ว่าเงินจะน้อยนะคะ แต่ว่าที่บ้านที่เมืองไทยนะ ตามคลิปที่แล้วก็จะเห็นนะคะ ว่าโอ้โห แม่ดีใจมาก อุ้ย ได้เงินจริงๆหรอ ได้เงินจริงๆหรอนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ผ่านก็ ขอให้ สู้ต่อไปนะคะ ทำคลิปต่อไปค่ะ วันหนึ่งมันต้องผ่านแน่นอนนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ แล้วก็ขอให้ผ่านเร็วๆนะคะ ผ่าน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 เร็วๆนะคะ ทุกคนตามมาค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย
เดี๋ยวเสร็จกินข้าว เดี๋ยวเสร็จกินข้าว เสร็จกินข้าวไม่คิดไอศครีมหน่อยข้าว